คำศัพท์ภาษานอร์เวย์คำนี้
Friluftsliv.
กำลังเป็นคำที่ วงการเดินป่า สุขภาพจิต และไลฟ์สไตล์ยั่งยืน หรือ
Sustainable lifestyle.
ทั่วโลกมีการพูดถึงมากขึ้น
Friluftsliv. Friluftsliv Friluftsliv ก็รวมถึงหลายอย่าง เดินเล่นในธรรมชาติหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมง หรือเดินหลายวัน เป็นสิ่งที่เรานิยม เพราะว่าเป็นโอกาสที่เราจะไปชมธรรมชาติ เราจะเงียบจะมีเสียงของธรรมชาติไม่ใช่เสียงของเมือง แล้วก็อาจจะพาลูกไปด้วยหรือเดินคนเดียวหรือเป็นเพื่อนสองสามคนเดินด้วยกัน แล้วก็เวลาไปก็คุณจะง่ายๆเดินเอง แล้วก็มี backpack สิ่งที่เราต้องใช้ก็ต้องใส่ในนั้นไม่ใช่มีคนถือ <laughs> ของให้เรา สิ่งที่เราจะใช้เราต้องถือไปเอง แล้วก็บางคนก็จะไม่เอา tent ไปด้วย แล้วก็พักใน tent
มีที่พักอื่นนอกจากนอนเต็นท์ไหม
เรามีองค์การ Tourist Association of Norway แต่ไม่ใช่เกี่ยวกับนักท่องเที่ยวทั่วไปแต่แต่เกี่ยวกับ Friluftsliv คือว่าเขาจะมีบ้านพักตามภูเขาที่ติดทะเลก็มีแล้วก็ทุกคนที่เป็นสมาชิกในองค์การนี้สามารถใช้บ้านพักที่ต้องจ่ายนิดหน่อยแต่ไม่มาก แล้วก็อันนี้ไม่ไม่ล็อกกุญแจไม่ล็อกค่ะไม่ล็อกประตู
การที่บ้านพัก แค่ปิดประตูไว้เฉยๆไม่ล็อกกุญแจ หมายความว่าอย่างไร หมายความว่า เมื่อคุณเข้ามาพักแล้ว ก่อนออกจากที่พัก คุณจะต้องดูแลที่พักให้พร้อมที่จะพักสำหรับผู้เข้าพักรายต่อไป
แล้วก็เวลาเราเดินเดินภูเขาใช่ไหมเช่นถ้าเราไปไปเดินสองสามวัน แล้วก็วางแผนว่าโอเคจะเดินเอ่อจะเดินหนึ่งวันใช่ไหมเราก็ต้องพัก แล้วก็จะดูว่าโอเคมีมีบ้านพักไหมที่แบนที่แบนขององค์การนี้ไอเทลนั้นแล้วก็เราไปที่นั่นสามารถนอนที่นั่นอาจจะเอาอาหารมาเองบ้านพักบางที่มีอาหารด้วยที่ซื้อได้แต่ไม่ต้องซื้อก็ได้
และนี่คือ วิถีชีวิตของคนนอร์เวย์ที่เรียกว่า
Friluftsliv. Friluftsliv.